สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญจนพร โตชัยกุลนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการศึกษาย้อนหลัง เพื่อประเมินขนาดของก้อนที่ต่อมไทรอยด์ที่ส่งผลต่อการเบียดหลอดลมนะคะทำให้มีการเคลื่อนไปจากแนวปกติ โดยมีหัวหน้าโครงการเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพงษ์มูลคำค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอพูดถึงการถ่ายเอ็กซเรย์ทรวงอกก่อน การถ่ายเอ็กซเรย์ทรวงอกเป็นการตรวจคัดกรองสุขภาวะของผู้ป่วยที่มีประสิทธิภาพสูงและรวดเร็ว เนื่องจากสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงอวัยวะต่างๆได้ รวมถึงแนวของท่อหลอดลมด้วยค่ะ ซึ่งการศึกษาในครั้งนี้นะคะ ได้ทำการเก็บข้อมูลย้อนหลังจำนวน สองพันเก้าร้อย ราย ที่มีผลการถ่ายเอ็กซเรย์ทรวงอก และผลอัลตราซาวด์ในบริเวณต่อมไทรอยด์ค่ะ เพื่อที่เราจะได้ศึกษาดูขนาดของก้อนบริเวณต่อมไทรอยด์ทั้งแบบมีก้อนและแบบถุงน้ำ ที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ไปจากแนวเดิมของหลอดลม ว่ามีความสัมพันธ์ต่อการเกิดโรคในต่อมไทรอยด์หรือไม่ ผลทางพยาธิวิทยาของก้อนไทรอยด์จำนวนทั้งหมด สองพันเก้าร้อย เคส พบว่าคนไข้เป็นกรณี papillary carcinoma มากที่สุดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อดูเรื่องของอายุเฉลี่ยกับการเกิดรอยโรคบริเวณต่อมไทรอยด์นะคะ จะพบว่ารอยโรคที่พบบริเวณไทรอยด์ทั้งที่เป็น tumor และซีสต์จะพบมากในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ ปีค่ะ และจะน้อยลงเมื่อมีอายุมากกว่า หกสิบ ปีค่ะ จากการเก็บข้อมูลนะคะ เราจะพบว่าเพศหญิงมีโอกาสเกิดรอยโรคบริเวณต่อมไทรอยด์มากกว่าเพศชาย ทั้งกรณีที่เป็นก้อนและเป็นถุงน้ำค่ะ ในส่วนของตำแหน่งรอยโรคที่ต่อมไทรอยด์ทั้งแบบเนื้องอกและแบบถุงน้ำนะคะ เราพบว่ามีแนวโน้มที่จะพบทางด้านขวามากกว่าด้านซ้ายของต่อมไทรอยด์ค่ะ ขนาดของก้อนและถุงน้ำในต่อมไทรอยด์นะคะ พบว่ามีขนาด หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรมากที่สุด คิดเป็นประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรอยโรคทั้งหมดค่ะ โดยเราพบว่าภาพ chest เอ็กซเรย์ของผู้ป่วยที่ปกติไม่มีก้อนและถุงน้ำจะแสดงให้เห็นลักษณะเงาของหลอดลมเป็นเส้นตรงชัดเจน และมีลมที่เป็นสีดำ fill อยู่เต็มหลอดลมค่ะ ภาพเอ็กซเรย์ของผู้ป่วยที่มีก้อน tumor อยู่ทางด้านใดด้านหนึ่งจะเกิดการ shift ของหลอดลมในด้านตรงกันข้าม และหากคนไข้มีรอยโรคชนิดเป็นถุงน้ำ ส่วนใหญ่จะพบว่าภาพเอ็กซเรย์จะเห็นบริเวณหลอดลมมี air fill ไม่เต็มค่ะ ผลจากการวัดระยะหลอดลมที่เคลื่อนตัวไปจากแนวปกติ จากการทดลองในครั้งนี้พบว่ามีตั้งแต่ช่วงน้อยกว่า ศูนย์จุดสองห้า มิลลิเมตร ไปจนถึง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ จากข้อมูลงานวิจัยนะคะ จะเห็นว่าขนาดของก้อนและถุงน้ำบริเวณไทรอยด์ที่จะทำการกดเบียดแนวหลอดลมให้เคลื่อนที่ไปจากตำแหน่งปกติน้อยกว่า ศูนย์จุดสองห้า มิลลิเมตร จะส่งผลให้ผลการตรวจอัลตราซาวด์เป็นปกติเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ โดยผลจากงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ พบว่าความสัมพันธ์ระหว่างภาพถ่าย chest เอ็กซเรย์มีความสัมพันธ์กับผลของการเป็นโรคภายในต่อมไทรอยด์จริงนะคะ ซึ่งมีประโยชน์เป็นอย่างมากในการที่จะส่งตรวจสำหรับการหา Early Detection สำหรับโรคในต่อมไทรอยด์จากการดูภาพ chest เอ็กซเรย์ค่ะ